กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ หอมๆ รสชาติกลมกล่อมแบบนี้นะคะ ได้น้ำจิ้มซีฟู้ดสักหนึ่งถ้วยนะคะ จบเลย กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีนะคะ วิธีทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหิ่งห้อย Family Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะชวนเพื่อนๆทำกุ้งอบวุ้นเส้นกันนะคะ เมนูนี้กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็เด็ด ไปดูส่วนวัตถุดิบกันค่ะ ก็จะมีกุ้งนะคะเพื่อนๆ ตัดหัวผ่าหลังให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นเครื่องก็จะเป็นรากผักชีกระเทียม พริกไทยนะคะ และอันนี้จะเป็น ขึ้นช่ายกับต้นหอม แล้วก็วุ้นเส้นนะคะ แช่น้ำไว้ให้นิ่มนะคะ ปกติมันต้องใส่ขิงด้วยนะคะ แต่เด็กๆไม่ชอบก็เลยไม่ได้ใส่นะคะ เดี๋ยวไปรับชมวิธีทำกันค่ะ เรามาทำในส่วนของซอสกันก่อนนะคะ เราจะใส่น้ำลงไปนะคะ ประมาณ 200 ml นะคะ ซอส ปรุงรสค่ะ 3 ช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยนะคะ
จีอะไรอ่ะ
1 ช้อนโต๊ะพอ
จีได้ยังไง จีได้ยัง
แล้วก็ซีอิ๊วขาว 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงานะคะ เพิ่มความหอม นี่ แล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ ในส่วนของกุ้งอบวุ้นเส้นเนี่ย เขาจะออก เค็มเค็มหวานหวานนะคะ เราต้องเพิ่มในส่วนนี้ลงไปด้วยเนาะ เพราะว่ามันจะมีวุ้นเส้นด้วย แล้วเราก็จะใส่ ผงปรุงรสค่ะ ไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ แล้วเราจะแต่งสีด้วยซีอิ๊วดำเล็กน้อย เพื่อให้สีของวุ้นเส้นของเราน่าทานยิ่งขึ้น คนส่วนผสมให้เรียบร้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวไปตั้งกระทะกันเลยค่ะ เราจะตั้งกระทะใส่น้ำมันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องสมุนไพรของเราลงไปค่ะ ผัดให้มีกลิ่นหอมสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะเรียงกุ้งลงไปเลยค่ะ ไม่รู้ว่า วุ้นเส้นอบกุ้งหรือกุ้งอบวุ้นเส้น เราก็จะใส่วุ้นเส้นนะคะ ที่แช่น้ำ จนสุกนิ่มแล้วลงไป แล้วเราก็จะใส่นะคะ ซอสที่เราปรุงรสไว้แล้วลงไปเลย เราก็จะปิดฝาอบเขาไว้นะคะ จนกว่าจะสุก ดีนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามารับชมกันอีกทีนึงค่ะ ระหว่างอบนะคะ เราก็พยายามส่งเส้นเขาแบบนี้ค่ะ เขาจะได้สุกทั่วๆถึงกัน อบมาได้สัก3นาทีนะคะ นี่ หอมๆแบบนี้เลยค่ะ เส้นเหนียวนุ่มนะคะ กุ้งก็สุกแล้วนะคะ น้ำเริ่มแห้งแล้วเห็นไหม ได้ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปนะคะ ปิดฝาเดี๋ยวอบให้ผักสุกสักแป๊บหนึ่งนะคะ แทนแทนแทน กุ้งอบวุ้นเส้นของเรานะคะ บอกเลยตอนนี้หอมมากๆนะคะ วิธีทำไม่ยากนะคะ บอกเลยรสชาติกลมกล่อมแน่นอนถูกใจทุกคนในครอบครัวนะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ